น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็นรอก Shimano SLX หนึ่งห้าศูนย์ HG นะครับสภาพก็ ถือว่าถือว่าโอเคนะโดยรวมนะครับถือว่าสวยอยู่นะเห็นไหมครับรอยมันจะเป็นพวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับด้านบนตรงนี้ยังไม่มีริ้วรอยนะ นะครับ ไม่มีริ้วรอยเออ knob knob ก็มันรู้สึกว่าเหมือนจะ เริ่มเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะหายไปเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานไงแต่ว่าโดยรวมแล้วสวยมากดูนะดูระบบเม็ดลาข้างในนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเม็ดลานะครับไม่ใช่ระบบ ดี ซี นะนะครับเนี่ยเวลาเปิดก็แค่ดึงลงครับแบบนี้นะครับเวลาปิดก็ยกขึ้นแบบนี้ครับนี่เป็นเม็ดลาครับใช้งานง่ายครับจริงๆเม็ดลาเนี่ยจะบอกเลยว่ามันตีตีไหลมากๆนะเวลาตีครับตีมันจะไหลมันจะพุ่งนะครับ ถ้าถ้าคนเล่นเป็นนะบอกเลยนะครับว่าไหลพุ่งไกลแน่นอนนะครับตีดีตีสนุกด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นรอกเจ็ดหมุนขวา มีกล่องมาให้ด้วยนะครับกำลังเบรกจะอยู่ที่ห้ากิโลน้ำหนักตัวรอกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับถ้าใครสนใจนะมือหนึ่งตัวนี้เรามีมือหนึ่งนะราคาจะอยู่ที่เอ่อ สามพันหนึ่งร้อย บาทราคามือหนึ่งนะครับแต่ถ้ามือสองตัวนี้น้าเบียร์ขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ไวเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสภาพแบบ ยิบเลยครับแล้วหมุนลื่นไม่ขึ้นมือด้วยนะครับหมุนลื่นไม่ขึ้นมือการันตีเลย นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรีบๆทักมาครับราคารวมส่งเรียบร้อยแล้ว